ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปตามภรรยาให้กลับบ้าน แต่ว่าถูกทางพ่อตาขัดขวางไม่ให้กลับนะครับ แล้วก็มีปากเสียงหลังจากนั้นเกิดการชกต่อยกันขึ้น ปรากฏว่าทางฝั่งลูกเขยเนี่ยสู้ไม่ไหวครับ จึงวิ่งไปหยิบปืนลูกซองของพ่อตาภายในบ้าน ออกมายิงพ่อตาจนเสียชีวิตนะครับ ติดตามเรื่องนี้ในช่วงข่าวจริงยิ่งกว่าละครครับ
ตำรวจสภ.รือเสาะจังหวัดนราธิวาสเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบศพของนายมายีลัมแวอาลีเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถมอเตอร์ไซค์มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองที่หัวหนึ่งนัด ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอก จึงเก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน ก่อนที่จะนำศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลรือเสาะเพื่อให้แพทย์ทำการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียด และจะมอบให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายริยะลาบอลูกเขย เดินทางมารับภรรยาที่ไม่สบาย เนื่องจากภรรยาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในช่วงเดือนรอมฎอน แต่นายมายีลัมพ่อตาไม่อนุญาตให้ลูกสาวกลับไปกับลูกเขย โดยให้เหตุผลว่าขอให้ลูกสาวหายป่วยก่อน แล้วค่อยมารับกลับไป จากนั้นทั้งสองได้โต้เถียงกันอย่างรุนแรงและชกต่อยกันขึ้น แต่ทางลูกเขยสู้ไม่ได้จึงวิ่งไปหยิบอาวุธปืนลูกซองของพ่อตาที่อยู่ในบ้านพักออกมายิงใส่พ่อตาหนึ่งนัดเข้าที่บริเวณหัวจนพ่อตาล้มทั้งยืนและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากนั้นนายริยะลูกเขยได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป เบื้องต้นตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวนายริยะที่คาดว่าจะหลบหนีกลับไปยังบ้านพักในพื้นที่อำเภอระแงะมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ